หลวงปู่กาหลง เขี้ยวแก้ว วัดเขาแหลม ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว ท่านได้จัดสร้างเหรียญรูปเหมือนเสมาหลวงปู่กาหลง หลังยันต์พญาหมูพลิกแผ่นดิน จัดสร้างขึ้นช่วงท่านอายุ 90 ปีนะครับ รุ่นนี้ เหรียญรุ่นนี้มีอานุภาพทางปกป้อง คุ้มครองและพลิกฟื้นชะตาชีวิต กลับร้ายให้กลายเป็นดี ด้านหลังเป็นยันหมูพลิกแผ่นดิน เป็นมหายันต์ขลังที่หลวงปู่กาหลง ท่านใช้ในการสักยันต์ให้ลูกศิษย์ในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นยันต์ที่เหนียวสุดๆ ยันหมูพลิกแผ่นดินนี้สมัยก่อน ตำรวจต้องมากราบขอร้องให้ท่านเลิกสัก เพราะคนที่สักยันหมูพลิกแผ่นดินไป เขาไปทำผิดทำชั่วนะครับ จนเจ้าหน้าที่ตำรวจเวลาจับคนที่มีลายสักหมูพลิกแผ่นดิน คือจับยากมาก ขนาดเล่ากันว่าตำรวจยิงล้มฟุบลงไปยังลุกขึ้นมาวิ่งเฉยนะครับ จนหลวงปู่แจ้ง ใครจะสักยันต์กับท่านนะครับ ต้องดื่มน้ำสาบาน ห้ามผิดครู ห้ามทำผิดกฎหมายบ้านเมือง สำหรับเหรียญรุ่นนี้ <coughs> จำนวนการจัดสร้างนะครับ สร้างเนื้อเดียว สร้างอยู่ที่ 29,999 เหรียญ เหรียญจะมีโค้ด และมีหมายเลขกำกับนะครับ โค้ดจะเป็นการยิงเลเซอร์ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ แต่ข้อมูลจะแจ้งเป็นเนื้อทองเหลืองนอกขัดเงาพิเศษ เหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกหลายวาระนะครับ ก็จะมีการปลุกเสกวาระที่1นี้ พิธีพุทธาภิเษก 9 วัน 9 คืนกันเลยทีเดียว ที่วัดบุญรอดพระโขนงนะครับ เมื่อวันที่ 16 ถึง 24 มิถุนายน ปี 50 โดยหลวงปู่กาหลงเป็นประธาน ครั้งที่2พิธีมหาพุทธาภิเษก ที่วัดหนองดง อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตรนะครับ วันที่ 30 สิงหาคม ปี 50 โดยมีพระเกจิ กว่า 50 รูป พระเกจิดังทั่วประเทศนะครับ 50 รูป วาระที่ 3 พิธีพุทธาภิเษก ณ วัดประดู่ อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เมื่อวันที่ 15 กันยายน ปี 50 ครั้งที่ 4 นี้หลวงปู่กาหลงท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว ตลอดพรรษา ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงตุลาคม ปี 2550 นะครับ ครั้งที่ 5 พิธีเททอง และพิธีพุทธาภิเษก ณ มณฑลพิธีวัดเขาแหลม จังหวัดสระแก้วนะครับ เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ปี 50 โดยหลวงปู่กาหลงเป็นประธาน ครั้งที่ 6 พิธีมหาพุทธาภิเษก ณ วัดสุทัศน์ที่กรุงเทพนะครับ วันเสาร์ที่ 20 ตุลาคม ปี 50 โดยหลวงปู่กาหลงเป็นประธาน ถือเป็นเหรียญที่หลวงปู่กาหลง ปลุกเสก และเข้าพิธีปลุกเสกหลายวาระนะครับ ถือเป็นเหรียญที่ พุทธคุณเข้มขลังปลุกเสกยาวนาน จำนวนการจัดสร้างถือว่าไม่เยอะนะครับ เป็นเหรียญสวยงามมีมนต์ขลังตามแบบฉบับโบราณ การจัดสร้างแค่ 29,999 เหรียญนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนอกขัดเงาพิเศษนะครับ ขอบคุณที่รับชม ช่องอวดของขลังชาแนล